เพิ่มสินคาร์เซอร์วิส ศูนย์บริการรถยนต์ แก๊สครบวงจร
ก็สวัสดีครับ ผมโอจากอู่เพิ่มสินนะครับ วันนี้เราก็มาพบเคส Toyota ALTIS เครื่องสั่นนะครับ ที่มันเหมือนง่ายนะครับ แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ได้ง่าย หรือว่าเป็นอย่างในเน็ตที่ทุกคนคิดกันนะครับ ก็คือคันแรกคันนี้มาเครื่องสั่นนะครับ เราพบว่าหัวฉีดนะครับปลั๊กเนี่ยมันขาดนะครับ จะบอกแต่ลูกค้าก็จะชอบถามว่าขาดแล้วต่อจบเลยไหมนะครับ เราก็จะบอกว่าก็ต้องลองจุดที่เราเห็นชัดเจนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ อย่างคันนี้เราต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ยังพบอาการสั่นอีกนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ก็โดยทั่วไปเราก็จะเช็คในส่วนของหัวเทียนนะครับ อันนี้นะครับเราก็ถอดมานะครับ เราก็พบว่าหัวเทียนเนี่ยเขี้ยวมันค่อนข้างสึกเยอะนะครับ แล้วก็มีตะกันจับนะครับ แต่ว่าถอดหัวเทียนมาแล้วเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องมือวัดกำลังอัดนะครับ สอดไปทางนี้นะครับ วัดกำลังอัดไปด้วยนะครับ เราก็พบว่านอกจากหัวเทียนสึกแล้วเนี่ยกำลังอัดมันน้อยนะครับ กำลังอัดน้อยเนี่ยขั้นต่อไปเราจะเช็คอะไรนะครับ ก็คือเราก็เช็คระยะห่างวาล์วนะครับ ระยะห่างวาล์วได้นะครับ ก็ทีนี้เรื่องกำลังอัดน้อยเนี่ยก็จะสันนิษฐาน 1 วาล์วรั่วนะครับ 2 ก็คือแหวนลูกสูบเนี่ยมันเริ่มสึกนะครับ ก็วิธีเช็คแหวนลูกสูบก็คือเป็นตำราจาก ช่างยนต์ตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ เราก็จะหยอดน้ำมันนะครับ ลงไปในเขี้ยวรูหัวเทียนนะครับ แล้วก็วัดซ้ำนะครับ คราวนี้พอเราหยอดแล้ววัดซ้ำเนี่ยค่ากำลังอัดจากไม่ถึง100นะครับ กระโดดขึ้นไป 150ถึง200 เลยนะครับ นั่นก็แสดงว่านอกจาก วาล์วรั่วแล้วเนี่ยคันนี้แหวนลูกสูบยังสึกอีกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะซ่อมนะครับ เราก็ต้อง แทนที่จะทำฝาก็ต้องยกเครื่องมาโอเวอร์ฮอลทั้งเครื่องนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ แจ้งค่าใช้จ่ายกับลูกค้าก่อนนะครับ ว่ายกเครื่องเนี่ยค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งลูกค้าบอกว่างบไม่พอทำนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีแค่เปลี่ยนปลั๊กหัวฉีดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเรามีหน้าที่ดูแลวิเคราะห์ปัญหานะครับ ตามหลักการให้ลูกค้าส่วนลูกค้าตัดสินใจทำแค่ไหน อันนี้ก็ ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้นะครับ เราไม่ได้บังคับ ก็คันนี้ก็อาจจะซ่อมไปแค่ 2 อย่างก็อาจจะยังมีสั่นอยู่นะครับ แต่ลูกค้าขอใช้ไปก่อนเราก็จบเคสตามนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ
และท้ายนี้หากท่านผู้ชมชอบคลิปดีๆ มีสาระน่ารู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ